สวัสดีครับ นี่คือคู่มือการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรมจัดการร้านอาหารร้านข้าวเม่าข้าวฟ่างนะครับ จะทำโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาซอฟต์แวร์ไทย ไมโคร เทคครับ โปรแกรมนี้เป็น โปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ จะให้ผู้ใช้ดูแล้วก็ถ้ามีข้อผิดพลาดยังไงก็ สามารถติมาได้เลยนะครับ โปรแกรมส่วนนี้ครับก็จะมีฟังก์ชันการทำงานอยู่ หลายส่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าตาหน้าหลักของโปรแกรมกันนะครับ นี่คือหน้าหลักของโปรแกรมนะครับ มีฟังก์ชันทำการขายรายการอาหารนะครับ ลูกค้า พนักงาน รายงานยอดขายนะครับ แล้วก็ออกจากระบบครับ เรามาดูส่วนของรายการอาหารกันนะครับ รายการอาหารในที่นี้ผมเพิ่มไว้อยู่2รายการนะครับ ก็คือสามารถดูข้อมูลต่างๆได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลได้นะครับ ส่วนของลูกค้าครับ ก็สามารถดูได้เหมือนกันครับ ในส่วนของรูปภาพก็อาจจะเป็นรูปหรือว่านามบัตรต่างๆนะครับ ก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้ครับ นี่ก็เหมือนกันครับพนักงาน เพิ่มลบแก้ไขได้ครับ ต่อไปเป็นหน้าขายนะครับ เราก็ต้องทำการเลือกข้อมูลพนักงานก่อนนะครับ จากนั้นก็เลือก ลูกค้าที่ต้องการนะครับ เลือกอาหารครับ แล้วก็ใส่จำนวนครับ 2รายการนะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลครับ ราคาทั้งสิ้น แล้วก็คำนวณแวตแล้วก็ราคารวมสุทธินะครับ ทำการออกใบเสร็จนะครับ นี่เป็นหน้าตาฟอร์มใบเสร็จนะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลต่างๆครับ แล้วก็รูป ของลูกค้าครับ ก็จะมีเลขที่นะครับ มีวันที่พิมพ์ใบเสร็จ แล้วก็ที่อยู่ของร้านนะครับ ทั้งหมดนะครับ อยู่ในนี้ ในกรณีเป็นลูกค้าใหม่นะครับ เราก็สามารถถ่ายเป็นรูปบัตรเข้าไปได้นะครับ ผ่านกล้องเว็บแคมครับ กดเปิดกล้องครับ ในที่นี้ driver ของผมจะเห็นเป็นภาพสีดำนะครับ แต่จริงๆจะสามารถบันทึกภาพได้ครับ จากนั้นก็เลือกไฟล์ที่ต้องการเซฟข้อมูลนะครับ ภาพนี้เป็นภาพทดลองเฉยนะครับ อาจจะยังไม่ชัด
เลือกพนักงานที่ทำระบบครับเลือกเมนูนะครับ รายการอาหาร ถ้าเกิดว่าเราต้องการลบนะครับเราก็สามารถ คลิกลบได้ ลองออกไปเสร็จนะครับ นี่ครับ ก็คือจะออกมาแต่รูปภาพนะครับแต่ข้อมูลก็จะยังไม่มีนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มข้อมูลภายหลังนะครับก็สามารถทำได้ครับโดยการกดแก้ไข นี่ครับ อันนี้ที่มีหลายอันเพราะผมทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวเราลบก่อน นี่ครับเราก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลที่หลังได้นะครับการแก้ไข ก็พิมพ์ชื่อครับ ที่อยู่ครับ เบอร์โทรติดต่อ แล้วก็อีเมลนะครับผมจะมั่วไปก่อน แล้วก็กดบันทึกครับ ครับท่านี้ก็จะแก้ไขข้อมูลเสร็จสิ้นนะครับ หน้าการขายก็ ของลูกค้าคนล่าสุดเมื่อกี้ก็นี่ครับก็จะมีข้อมูลแล้วนะครับ เป็นส่วนรายงานยอดครับก็รายงานยอดก็จะสามารถดูยอดเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีได้นะครับโดยเลือกจากวันแล้วก็ทำการกดค้นหาในที่นี้มีรายการอยู่ไม่มากนะครับแล้วก็กดดูทั้งหมด นะครับเพียงรายการเดียวนะครับที่ทำการขาย
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ